คนก็คนทำนา ประสาคน คนกับควายทำนา
เอาข้าวสารจากเขมรส่งไทย
ประสา
ตำรวจไม่จับครับตำรวจเป็นง่อยหมดแล้วเจอแบงค์พันเป็นง่อยหมด
ควาย
แต่ดีเอสไอมาก็เหมือนเดิมกองปราบมาก็เหมือนเดิมรับเงินเหมือนเดิม นี่แหละครับข้าวจากเขมรรัฐบาลมัวแต่นอนตาย กลางวันยังบึ้มบั้มอ่ะ แล้วกลางคืนจะเท่าไรล่ะครับพี่น้องตอนนี้ผมกำลังจะตามไปว่ามันจะไปทางไหน ข้าววุ้นเส้นน่ะมันของดีอยู่แล้วมา โอ้ย
ประสา ควาย คนกับควายความหมายมันลึกล้ำ ลึกล้ำทำมา